นะครับ ญาติโยมก็ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐาน กายกัมมังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโน ชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาจิตปลังเก เสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพุทธานัง เอาเข้าตรงหน้าพระสงฆ์แล้วถวายเลย นะครับ เตรียมไว้แล้ว
วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังป
เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็องค์พระประธานก็จะประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ของเราตลอดไปนะครับ
ใหญ่ตะคานพวกเราชาวบ้านร่วมกันเวียนเทียนเดือน12 นอเอาไว้
นี่แหละครับได้จังใดกระดกว่า ที่กองรายการก็ได้ครับ กระเป๋าสีน้ำตาลนะครับ ที่เดินทางมากับท่านผอ.โรงพยาบาลชัยภูมิและก็ดร.กัสนานะครับ ตอนนี้คณะอสมเตรียมอาหาร
เชิญมาฟังคำเว้าผมสิเล่าความเก่าข่าวหลัง เรื่องอ้ายบุญเข้ากำจิตใจให้ไร้ราคีบ่ได้มี